ขายใบพัดโดรน FiMi X8SE 2020 ครับ ราคา 420 บาท พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม นะครับ จัดส่งเคอรี่นะครับ มี 2 แบบนะครับ แบบที่เป็นขีดนะครับ กับแบบที่ไม่เป็นขีดนะครับ มีให้ 2 ชุดนะครับ 1 ชุดมี 2 ใบนะครับ 2 ใบพัดนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ 420 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม จัดส่งเคอรี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ inbox เข้ามาซื้อกันได้เลยนะครับ 1 ชุดสุดท้ายนะครับ 1 ชุดสุดท้ายนะครับ inbox เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ มีชุดเดียวนะครับ นี่นะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับผม ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ไม่มีรอยตำหนินะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆที่ใช้โดรน FiMi X8SE 2020 นะครับ อยากจะเปลี่ยนใบพัดใหม่นะครับ ใบพัดเก่าเสียไปแล้ว อยากจะเปลี่ยนอันใหม่นะครับ ก็ inbox เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับผม